สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบุษบา จะโนรัตน์ เป็นคนอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้ได้อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้ได้ทำการอัดเทปออดิชั่นส่งมาให้ทางผู้จัดรายการไมค์ทองคำหรือท่านผู้เกี่ยวข้องฟังก็ลองฟังดูนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่จะมาร้องเพลง กราบเท้าย่าโมค่ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพงาด คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหว้ใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยาน จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม ขอบคุณค่ะ